ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการตรวจเช็คอาการแอร์ที่ไม่เย็นหรืออาการแอร์ที่ไม่ค่อยเย็นนะครับ เป็นการตรวจเช็คแบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับซึ่งการตรวจเช็คนั้นนะครับก็มีอยู่ประมาณ4จุดนะครับที่เราจะตรวจเช็คด้วยตัวเองได้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะตรวจเช็คในวันนี้ก็คือ ฟิลเตอร์แอร์นะครับตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับมีหน้าที่ในการกรองอากาศนะครับเมื่อกรองอากาศผ่านตู้แอร์นะครับแล้วก็เป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับก็เกิดเป็นแอร์เย็นนะครับหาก ฟิลเตอร์แอร์นะครับอุดตันนะครับอุดตันหรือมีสิ่งสกปรกเยอะนะครับก็จะเกิดทำให้แอร์ไหลผ่านไม่สะดวกนะครับทำให้ลมที่กรองนั้นไหลผ่านไม่สะดวกนะครับก็จะทำให้แอร์ไม่เย็นได้หรือไม่ค่อยเย็นได้นะครับจุดที่2นะครับที่เราจะตรวจเช็คนะครับ จุดที่2นะครับที่เราจะตรวจเช็คก็คือ ตัว น้ำยาแอร์นะครับตัวน้ำยาแอร์นะครับ ตัวน้ำยาแอร์นั้น วิธีการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คที่ pressure switch ตรงบริเวณ pressure switch มันจะมีตาแมวอยู่นะครับเมื่อมีการสตาร์ทรถนะครับเมื่อมีการสตาร์ทรถแอร์ทำงานนะครับการไหลของน้ำยาแอร์นั้นก็จะเป็นสีขุ่นๆนะครับน้ำยาแอร์เป็นสีขุ่นๆแสดงว่าน้ำยาแอร์เนี่ยขาดหรือเหลือน้อยนะครับเมื่อน้ำยาแอร์ขาดหรือเหลือน้อยเนี่ยครับ pressure switch ตัวนี้นะครับก็จะ ต่อไฟฟ้านะครับเพื่อสั่งให้คอมเพรสเซอร์หยุดการทำงานนะครับเมื่อคอมเพรสเซอร์หยุดการทำงานแล้วก็จะทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ จุดที่3นะครับที่เราจะดูก็คือ ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์คือตัวนี้นะครับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์คือตัวนี้ เห็นสายพานคอมเพรสเซอร์แอร์ไหมครับ สายพานคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยครับถ้ามันหย่อนนะครับถ้ามันหย่อนครับถ้าสายพานถ้ามันหย่อนนะครับกำลังที่จะฉุดให้คอมเพรสเซอร์แอร์มันหมุนเนี่ยมันไม่หมุนนะครับมันไม่สามารถฉุดให้คอมเพรสเซอร์แอร์หมุนได้ ก็ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยไม่ทำงานหรือหมุนช้านะครับทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับจุดที่4ที่เราจะดูก็คือ แผง คอยแอร์หรือคอยร้อนข้างในนี้มันอุดตันนะครับข้างในนี้เห็นไหมครับมีแต่สิ่งสกปรกเลยมันอุดตันนะครับเมื่ออุดตันแล้วมันระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราผมจะให้ดูแต่ละจุดนะครับสาธิตให้ดูแต่ละจุดนะครับมาเริ่มต้นที่ ในส่วนของ ฟิลเตอร์แอร์ก่อนนะครับฟิลเตอร์แอร์ก่อน เริ่มต้นในส่วนของฟิลเตอร์แอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิธีการถอดตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะครับ เราสามารถตะกร้าตัวนี้เราดึงออกได้เลยมันอยู่ด้านหลังตะกร้านะครับตัวฟิลเตอร์แอร์เราก็ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลย เราก็จะเห็นฟิลเตอร์แอร์ตรงนี้นะครับ ครับเห็นฟิลเตอร์แอร์ไหมครับเห็นตรงนี้เราก็ดึงออกได้เลย นี่เห็นไหมครับ มันค่อนข้างสกปรกมากเห็นไหมครับมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ค่อนข้างสกปรกมาก ก็คือมันไม่สามารถระบายอากาศได้พูดง่ายๆคืออากาศที่ไหลผ่านนั้น มันไม่สะดวกนะครับแล้วก็ทำให้ลมเย็นออกมานั้นเวลาเป่าเป็นลมเย็นออกมาเนี่ย แอร์มันก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับหรือมันจะอู้ๆไปเลยแอร์ไม่โปร่งเย็นไม่ฉ่ำไปเลยนะครับวิธีการก็คือท่านก็ เปลี่ยนใหม่ซื้อมาใหม่จาก ร้านขายวัสดุ ร้านขายอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับก็จะมีตัวฟิลเตอร์แอร์ที่ขายอยู่นะครับราคาไม่แพง100 กว่าบาทนะครับหรือท่านเอาไปล้างก่อนก็ได้นะครับท่านเอาไปล้างก่อนก็ได้ ต่อไปเป็นจุดที่2นะครับจุดที่2เป็นการเช็คน้ำยาแอร์นะครับ การเช็คน้ำยาแอร์นั้นต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับเพื่อที่จะดูการไหลเวียนของน้ำยาแอร์นะครับ ครับ เห็นน้ำยาแอร์วิ่งไหมครับตะกี้นี้ที่ตอนสตาร์ทรถนะครับก็ คือผมจะพูดตอนสตาร์ทรถมันไม่ได้ยินนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนสตาร์ทรถตะกี้นะครับผมให้ดูว่าน้ำยาแอร์ตรง ตอนวิ่งนะครับมันขุ่นๆนะครับถ้าน้ำยาแอร์วิ่งนะครับน้ำยาแอร์ไหลอยู่ครับมันขุ่นๆอยู่แสดงว่าน้ำยาแอร์ เหลือน้อยมากนะครับหรือน้ำยาแอร์ใกล้จะหมดนะครับเมื่อน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับก็เกิดแรงดันค่อนข้างต่ำนะครับ pressure แอร์นั้นก็จะ ต่อ ไฟฟ้านะครับต่อไฟฟ้าเพื่อให้คอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้นะครับ หยุดการทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้หยุดการทำงานหยุดบ้างไม่หยุดบ้างหยุดบ้างไม่หยุดบ้างนะครับต่อแล้วก็หยุดต่อแล้วก็หยุดมันทำให้ แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับเวลา เดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะครับทำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็ท่านก็ดูการไหลของน้ำยาแอร์นะครับการไหลของน้ำยาแอร์นะครับว่าถ้ามันขุ่นก็แสดงว่าน้ำยาแอร์หมดนะครับถ้าไหลแบบน้ำยาแอร์ใส ใสๆวิ่งน้ำยาแอร์ก็จะ แสดงว่าน้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นน้ำยาแอร์ไหมครับ น้ำยาแอร์วิ่งนะครับกำลังไหลอยู่นะครับเป็นขุ่นๆอยู่ เมื่อขุ่นอย่างนี้แสดงว่าน้ำยาแอร์รถคันนี้หมดนะครับหรือเหลือน้อยนะครับ แสดงว่าน้ำยาแอร์รถคันนี้หมดหรือเหลือน้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูในส่วนของรถที่มีน้ำยาแอร์ปกตินะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรถยนต์ที่น้ำยาแอร์ปกตินะครับ มาที่คันนี้ครับของ Isuzu นะครับ น้ำยาแอร์ปกติ ตาแมวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่องเข้าไป ครับเห็นน้ำยาแอร์ไหมครับน้ำยาแอร์ไหลนะครับมันจะใสๆนะครับไม่ขุ่นเหมือนรถคันที่แล้วนะครับแสดงว่ารถคันนี้นะครับน้ำยาแอร์ ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เต็มอยู่นะครับคือยังปกติอยู่นะครับ จุดที่3นะครับที่เราจะดูนะครับก็คือตัวสายพานคอมแอร์ตัวนี้นะครับด้านนี้นะครับ สายพานตัวนี้นะครับ สายพานตัวนี้นะครับ คือสายพานตัวนี้ สายพานตัวนี้นะครับ คือสายพานที่มาจากที่ต่อมาหมุนตัวคอมแอร์นะครับคือสายพานตัวนี้ถ้ามันหย่อน มากๆนะครับทำให้เกิดแรงฉุด คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันไม่หมุนนะครับคือมันไม่ฉุดให้คอมเพรสเซอร์แอร์หมุนได้นะครับก็ทำหย่อนมากๆนะครับมันก็ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย มันไม่หมุนนะครับมันไม่มีแรงฉุดนะครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ครับ เห็น คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับกำลังหมุนอยู่นะครับแสดงว่าสายพานยังตึงอยู่นะครับหากสายพานเนี่ยมันหย่อนมากๆนะครับก็จะทำให้ คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่หมุนนะครับมันก็ไม่สามารถฉุดให้คอมเพรสเซอร์แอร์หมุนได้นะครับตรงนี้ก็หากสายพานหย่อนนะครับก็จะทำให้แอร์ไม่เย็นได้ก็เนื่องจากคอมเพรสเซอร์แอร์มันไม่หมุนนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปที่เราจะดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แผงแอร์นะครับ แผงแอร์นะครับ เป็นแผงคอยล์ร้อนของแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มันมีหน้าที่ในการ ระบายความร้อนนะครับ มันมีหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับ เมื่อมีสิ่งสกปรกนะครับ เข้าไปอุดตันนะครับ เช่นแมลงหรืออะไรต่างๆ เข้าไปอุดตันนะครับ มันทำให้ระบายความร้อนไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ ก็ทำให้เกิดความร้อนสูงนะครับ เมื่อเกิดความร้อนสูงแล้วก็ทำให้ pressure switch นะครับ ต่อไฟฟ้าเพื่อให้คอมเพรสเซอร์แอร์หยุดการทำงานได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้แอร์เนี่ยไม่เย็นได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขคือเราควรจะล้างนะครับ โดยใช้น้ำแรงดันสูงนะครับ ในการฉีดล้างหรือใช้น้ำยาล้างก็ได้นะครับ โดยการถอดนี้ออกมาก่อนนะครับ วิธีการถอดนะครับ อันนี้เป็นรถอีซูซุนะครับ ก็จะมีหมุดทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หมุดที่ใช้ในการถอดนะ4ตัวนะครับ แต่สำหรับยี่ห้ออื่นนะครับ มันก็จะมีคล้ายๆกัน ก็จะเป็นหมุดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหมุดเหมือนกัน ดึงออกนะครับ ครับ อันนี้ก็คือแผงคอยล์แอร์นะครับ มันมีหน้าที่นะครับ มันมีหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับ มีหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับ เมื่อมีสิ่งสกปรกนะเข้าไปอุดตันนะครับ เข้าไปอุดตันนะครับ ก็ทำให้เกิดการระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เมื่อระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ทำให้เกิดความร้อนสูงนะครับ เมื่อเกิดความร้อนสูงนะครับ pressure switch นะครับ ก็จะสั่งการให้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยหยุดการทำงานนะครับ ก็ทำให้แอร์เนี่ย ไม่เย็นนะครับ หรือแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ หรือสั่งให้หยุดการทำงานแล้วก็สั่งให้ทำงานนะครับ เมื่อความร้อนนั้นลดลงนะครับ เมื่อความร้อนลดลง วิธีการแก้ไขนะครับควรใช้น้ำเปล่าในการฉีดล้างนะครับ ฉีดล้างโดยใช้น้ำแรงดันสูงนะครับ ในการฉีดล้าง หรือใช้น้ำยาแอร์นะครับ น้ำยาล้างแอร์ โดยเฉพาะนะครับของมันเลยนะครับ มาฉีด มาล้างใช้ในล้างนะครับ ใช้น้ำแรงดันสูงในการฉีดนะครับ ฉีดเพื่อให้ทะลุผ่านไปเลยนะครับ ให้ทำความสะอาดไปเลยนะเพื่อให้ผ่านไปเลย น้ำยาเนี้ยเราเป็นน้ำยาล้างแอร์นะครับ เราสามารถสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าร้านค้าได้นะครับ ไม่ควรใช้พวกน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เพราะมันจะกัดกร่อนมากเกินไปนะครับทำให้ฟินคอยล์มันบางหรือว่ามัน คือมันอาจจะทำให้เกิดการรั่วได้นะครับ ถ้ามันบางมากๆ มันกัดมันก็รั่วได้ ฉะนั้นแล้วควรใช้น้ำยาล้างแอร์ โดยเฉพาะของมันนะครับ เรามาล้างตรงนี้เราสามารถล้างเองได้นะครับ โดยแค่ถอดกระจังหน้าแล้วก็ล้าง แอร์มันก็จะเย็นขึ้นละ อีกจุดหนึ่งที่เราที่เป็นก็คือตัวตู้แอร์ข้างในนะครับ ตู้แอร์ข้างในห้องเครื่องข้างในห้องนู้นนะครับข้างในห้องโดยสารนะครับ ตู้แอร์เนี่ยถ้ามันตันนะครับ มันก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ การตรวจเช็คแอร์เบื้องต้นนะครับ ก็อันแรกนะครับคือตรวจเช็คตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับ ว่าสกปรกไหมนะครับ ถ้าสกปรกเราก็เอามาล้างนะครับ ตันไหมนะครับ ถ้าตันเราก็เอามาล้างหรือเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับคือตัว น้ำยาแอร์นะครับ น้ำยาแอร์เหลือน้อยไหมนะครับ ถ้าน้ำยาแอร์เหลือน้อยหรือหมดนะครับ ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้ ก็ควรจะไปเติมน้ำยาแอร์นะครับ จุดที่3นะครับก็คือตัวในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ สายพานคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ มันหย่อนมันยานไหมครับ ถ้ามันหย่อนมากนะครับ ก็ทำให้ไม่มีแรงฉุดคอมเพรสเซอร์แอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะไม่หมุน ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ จุดที่4นะครับก็คือตัวในส่วนของ แผงคอยล์ร้อนของแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับคอนเดนเซอร์นะครับ แผงคอยล์ร้อนตรงนี้นะครับ มีหน้าที่ในการระบาย ความร้อนนะครับ เมื่อระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควร มีสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตัน ระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ จุดต่ออีกจุดหนึ่งก็คือตัวตู้แอร์ด้านใน รถนะครับ ตู้แอร์ด้านในรถถ้าเกิดมันตันนะครับ มันก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ